สวัสดีครับ แผง สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบห้า ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะครับผม สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นี่ อันนี้แผง สองร้อยสี่สิบ ครับ รับเองหน้าร้านนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทครับผม นี่เลยราคาต่อแผ่นครับ ถ้าเกิดว่ามีจำนวนก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้จะไฟออกประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม โวลต์ครับ หกถึงเจ็ด แอมป์ มันจะมีลายบ้างครับ เป็นแผงตำหนิ ไปดีครับผม แล้วก็จะมีตัว สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ จินโกะครับ จินโกะก็จะเป็นตัวนี้เลย แผงสวยครับ ไปดีเหมือนกัน ตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็จะมี สองร้อยห้าสิบห้า วัตต์ แคนาเดียนครับ นี่เลย เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ รับเองหน้าร้าน อ่า สนใจนะครับ มีสองสาขานะครับ มีบางค้าฉะเชิงเทราครับ แล้วก็บางพลีสมุทรปราการ อ่า ถ้าเกิดว่าเปิด location มาบางค้าก็หนึ่งโซลาร์เซลล์บางค้าครับ ถ้าเกิดบางพลีก็บอยโซลาร์เซลล์เคหะบางพลีครับผม สนใจรับหน้าร้านได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นพวกขนส่ง เก็บปลายทางนี่คือเก็บปลายทางเฉพาะค่าแผงนะครับ ค่าขนส่งต้อง อ่ามัดจำมาก่อนนะครับ สนใจก็ลองดูอ่า หน้าเพจได้เลยครับ ทักถามเข้ามาได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ